เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานไปออกโซนนู้นกันครับ นี่ครับ ก็จะมีสตรีท สวยงามมากนี่ครับ กำแพง ก็เก็บบรรยากาศมาชมนะ
ไหวเหรอ
อันนี้ก็จะเดินทะลุไปตรงแยกตรงนู้นได้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็ทะลุออกตรงบางลำพูนะ เดี๋ยวเราเดินไปนู่นดีกว่านะ เดินไป ชมทางด้านนู้นนิดนึง
Pues no se puede ir a la izquierda.
โอ้ตรงนี้ก็จะมีร้านขายของนะครับ มีร้านขายของ ก็ถือว่าเดิน ชมบรรยากาศแต่ร้านก็เก็บหมดแล้วเนาะ เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ นี่ครับ ก็อาจจะเป็นเพราะสายเพราะนี่มันเที่ยงแล้วนะ แต่ร้านก็คงปิดแล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ครับคลองบางลำพูนี่น้ำเต็มเลย นี่บรรยากาศ ย่านนี้ก็จะเป็น hotel นะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะมาพัก เยอะแยะ นี่อันนี้ก็เดินทะลุได้นะแต่เราไม่เดินนะ เดี๋ยวเราเดิน ไปตรง แยกตรงด้านนู้น นะครับตรงนี้เดี๋ยวเก็บภาพตรงด้านนี้สวยงามนะครับ เราเคย มีคลิปที่มาล่องเรือนะครับตอนนั้นน้ำไม่เยอะอย่างนี้ เพราะตอนนั้นเขาจะบริหารน้ำห้องน้ำ ถ้าน้ำเยอะ น้ำเยอะก็จะสวยมาก นี่ครับ โอ้ร่มรื่นมากเลยครับนี่ ครับบรรยากาศ นี่เก็บภาพเก็บบรรยากาศเป็นช่วงๆนี่ครับ ดูตึกเก่านะครับ สวยงามนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนู้นเลยครับ ทีแรกว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊เอง แต่คนเยอะมาก <laughs> นี่ โอ้ตรงนี้ก็ทำ ทางไว้อย่างดีเลยนะครับ ใครที่ไม่เคย มาเดินลงมาเดินดูนะครับนี่ครับสวยงามครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง